โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง ทีมสี่คน ชินเฟิงท่าที่ยิงพยองนั้นมันอะไรกันเชื่อไหมว่าแค่ฉันเอ่ยปากก็สามารถฆ่าแกได้ลินไคโกรธจนแทบคลั่งอย่างไรก็ตามชินเฟิงไม่สนใจกลิ่นอายสังหารกระพริบผ่านในแววตาของเขาใครจะฆ่าใครกันแน่อาจเป็นเพราะบทสนทนาระหว่างพวกเขาส่งเสียงดังมากเกินไปในที่สุดก็มีอาจารย์แทรกผ่านเข้ามาในฝูงชนเกิดอะไรขึ้นพวกเธอไม่ได้กำลังหาทีมนิวยอร์กเหรอทะเลาะอะไรกันเฉิงเฉาขมวดคิ้วมองทั้งสองกลุ่มและหลังจากรู้ทราบว่าทั้งสองคือใครเขาก็เริ่มรู้สึกได้ถึงปัญหาแต่ในตอนนั้นเองก็มีอีกเสียงหนึ่งตะโกนออกมาจากฝูงชน อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ขอเปลี่ยนคำเรียกเติงเหนียนว่าอาจารย์ใหญ่จะได้ไม่ซ้ำกับผู้อำนวยการหลินเตอหลงครับ เป็นเติงเหนียน แม้หลินไคจะทำตัวราวกับกระทิงครั่งแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะต่อกรกับคนที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับพ่อของตนและไม่อาจถูกสั่งสอนที่นี่ดังนั้นจึงทะลึงตามองฉินเฟิง ฝากไว้ก่อนเถอะแต่ฉันจะไม่จากไปเปล่าๆแน่นอนในวันนี้ใครก็ตามในคลาสมือปืนที่กล้าเข้าร่วมทีมกับชินเฟิงฉันจะไปเช็คบิลมันย้อนหลัง หลินไข่ทิ้งระเบิดตูมใหญ่หันหลังและเดินจากไป เบ้คนอื่นๆก็ติดตามไปด้วยเช่นกันและรู้สึกเพียงแต่ว่าชินเฟิงทำให้เจ้านายของพวกเขาต้องเสียหน้าเฉินหมิงเองก็โกรธเกรี้ยวเขาไม่คาดคิดเลยว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะไม่อาจข่มชินเฟิงได้แถมยังทำให้มันยิ่งพยองมากขึ้นกว่าเดิมซะอีก ชินเฟิงในฐานะที่พวกเราเป็นพี่น้องจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าฉันอยากจะเตือนนายว่านายน้อยหลินไม่ใช่คนที่สามารถร่วงเกินได้ พี่น้องแกเคยเป็นพี่น้องกับฉันตั้งแต่เมื่อไร ชินเฟิงแสยะยิ้มเย็นโจฮาวเองก็ขมวดคิ้วชินเฟิงนายจะไปสนใจมันทำไมบางทีคราวนี้อาจจะเป็นมันที่จงใจยุยงให้เจ้านายเข้ามาก่อกวนพวกเราก็ได้ แต่มันคงคิดไม่ถึงว่าจะหน้าแตกแล้วต้องวิ่งหนีห่างจุดตูดกลับไปแบบนี้ใบหน้าของเฉินหมิงแดงก่ำขึ้นมาทันทีคำพูดของโจฮาวชัดเจนว่าแทงใจดำเขาโจฮาวพูดได้ก็พูดไปก่อนเถอะเดี๋ยวต่อไปพวกเราจะได้เห็นดีกัน เฉินหมิงแสดงออกถึงความเกลียดชังจ้องมองโจฮาวด้วยความโกรธก็เอาสิฉันจะรอดูได้ยินถึงเสียงทะเลาะกันอีกรอบในที่สุดเติงเหนียนก็ก้าวออกมาต่อหน้าฉินเฟิงและคนอื่นๆ พวกเธอมามุงดูอะไรกันที่นี่หาเพื่อนร่วมทีมกันได้แล้วหรือยัง เมื่อได้ยินคำกล่าวของเติงเหนียนฝูงชนรอบข้างก็แยกย้ายกันไปทันทีเติงเหนียนหันไปมองฉินเฟิงในฝูงชนพยักหน้าให้ด้วยความเมตตามิได้เอ่ยคำใดสักคำแล้วหันหลังเดินจากไป บางประโยคไม่เหมาะสมที่จะเอ่ยวาจาที่นี่ ในเวลานั้นเอง อุปกรณ์สื่อสารของฉินเฟิงก็สั่นไหว ฉินเฟิงกวาดตามอง และพบว่าเติงเหนียนที่ส่งมาว่าหลังจากรายงานตัวทีมแล้วให้ไปคุยกับเขาที่สำนักงาน ฉินเฟิงมิได้รู้สึกประหลาดใจใดๆ อย่างไรก็ตาม หลังจากอ่านข้อความในอุปกรณ์สื่อสาร ฉินเฟิงก็เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง และค้นพบว่าสีหน้าของโจฮาวกับเจ้าหยูค่อนข้างน่าเกลียด ทั้งสองขมวดคิ้วมุ่น ในแววตาแฝงไปด้วยความโกรธ มีเพียงจางเทียนที่ยังคงสงบ มีท่าทีไม่แยแสใดๆ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ โจฮาวสบถด้วยความโกรธ ก็ไอ้หลินไคนะสิ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ตั้งแต่ที่มันพ่นคำขู่เมื่อกี้ออกมา ก็ไม่มีเพื่อนร่วมชั้นในคลาสมือปืนคนไหน มาเข้าทีมกับพวกเราเลย เขาทำแบบนี้ได้ยังไงกัน เจ้าหยูเองก็โกรธอย่างเห็นได้ชัด แต่เธอไม่มีทางเลือกอื่น ได้แต่ปิดปากเงียบ ขณะที่โจฮาวเป็นเหมือนดังลูกวัวแรกเกิดไม่ไม่กลัวเสือ เขากำลังขบคิดในจิตใจว่าสมควรจะให้บทเรียนหลินไคอย่างไรดี ฉันจะลองติดต่อกับพวกเขาดู ชินเฟิงเปิดอุปกรณ์สื่อสาร เนื่องจากมีการประกาศอันดับออกมาก่อนหน้านี้ ดังนั้นอุปกรณ์สื่อสารจึงสามารถใช้ติดต่อกับผู้คนที่ติดอันดับได้โดยอัตโนมัติ มันมีกระทั่งฟังก์ชัน คัดกรองและบล็อก อย่างเช่น ตั้งค่าให้คนที่อยู่อันดับล่างๆ ไม่สามารถติดต่อกับตนเองได้ และชินเฟิงตั้งค่าเอาไว้ว่าไม่ให้ใครติดต่อเขา แต่ตอนนี้เขาได้เปิดมันแล้ว และหลายคนรับรู้ได้ว่าชินเฟิงกำลังจัดทีม แต่ตำแหน่งเดียวที่ว่างอยู่คือมือปืน อย่างไรก็ตาม ตอนนี้กลับไม่มีนักเรียนจากคลาสมือปืนคนไหนติดต่อมาหาเลย ชินเฟิงไม่สนใจ เลือกส่งคำถามไปยังสิบอันดับแรกของสาขาปืนโดยตรง พิมพ์ถามไปว่า อีกฝ่ายมีทีมหรือยัง ในบรรดาคนเหล่านั้น บางคนก็เลือกจะไม่สนใจชินเฟิง บางคนก็ใช้เวลาสักพัก ก่อนจะตอบว่าตนเองมีทีมแล้ว มีทีมแล้วอย่างนั้นเหรอ นั่นเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าหากมีทีมจริงๆ ชื่อก็จะหายไปจากรายการจัดอันดับ ผ่านไปกว่า สิบ นาที ชินเฟิงก็ไม่ได้รับการติดต่อใดๆอีก นอกจากนี้นักเรียนใหม่เกือบทั้งหมดก็ลงทะเบียนกันเสร็จสิ้นแล้ว ไปเถอะ ไม่ต้องเสียเวลารอกันอีกแล้ว ชินเฟิงเอ่ยปาก เจ้าหยูแสดงออกถึงความกังวล แต่ถ้าไม่มีมือปืน พวกเราจะเสียเปรียบนะ บางทีอาจถูกสไนเปอร์ของฝ่ายตรงข้ามลอบโจมตีเอาก็ได้ มือปืนน่ะเป็นราชาแห่งการโจมตีระยะไกล เมื่อคุณไม่สามารถประชิดตัวอีกฝ่ายได้ นั่นหมายถึงการไม่สามารถสร้างความเสียหายให้แก่อีกฝ่ายได้โดยสิ้นเชิง เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง อย่าลืมสิว่าฉันเองก็สามารถใช้อาวุธปืนได้ ฉินเฟิงกล่าว เจ้าหยูพอได้ยิน ดวงตาก็เปล่งประกายสดใสขึ้นทันที นั่นสินะ เพราะในครั้งแรกที่เข้าเรียนวิชายิงปืน ฉินเฟิงเคยโค่นอาจารย์ลง จนอีกฝ่ายถึงขั้นบิดตูดหนีมาแล้ว จริงๆด้วยฝีมือยิงปืนของชินเฟิงเองก็แข็งแกร่งเหมือนกันนี่นางั้นฉันไม่ต้องการคนเพิ่มแล้วมีสี่ก็ดีเหมือนกันจะได้แบ่งคะแนนกันได้เยอะๆไงไปกันเถอะ โจฮาวไม่อยากจะอยู่ในจัตุรัสอีกต่อไปเพราะปัจจุบันมีเพื่อนร่วมชั้นหลายคนกำลังมองมาทางพวกเขาด้วยความสงสารและเห็นใจ และยังมีข้อสงสัยอย่างเห็นได้ชัดว่าฉินเฟิงอาจไม่ได้เก่งจริงๆแต่เขาถูกยกขึ้นเป็นตัวโปรโมทสถานที่ชุมชนก็เท่านั้นเอง ถ้าพวกนายเห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆคงต้องบอกว่าสายตาของพวกนายมันมืดบอดนี่คือสิ่งที่โจฮาวคิดแต่เขาไม่ได้อธิบายออกไปเอาไว้เห็นด้วยตาตัวเองเมื่อไหร่เดี๋ยวก็น่าสั่นเองทั้งสี่เดินไปลงทะเบียนทีมแม้เฉิงเฉาจะประหลาดใจเล็กน้อยแต่เขาก็เชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของชินเฟิง มาแล้วนักเรียนดีเด่นชินเฟิงของพวกเราเกียรติยศในครั้งนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเธอแล้วนะเฉิงเฉาตบไหล่ชินเฟิงผมพยายามเท่าที่ทำได้ครับชินเฟิงตอบไม่เต็มปากเต็มคำแล้วการลงทะเบียนก็สิ้นสุดลงหลายคนแยกย้ายกันไปบางคนไปฝึกต่อบางคนก็ไปพักผ่อนพอท้ายที่สุดแล้วการฝึกพิเศษตลอดทั้งหนึ่งเดือนเพื่อวันนี้เป็นเรื่องที่หนักหนาเกินไปสำหรับบางคนมันรู้สึกเหนื่อยมากจริงๆและในวันพรุ่งนี้เวลาแปดโมงเช้าทั้งหมดจะต้องมารวมตัวกันเพื่อเดินทางไปยังสวนล่าใบไม้ผลิโดยพาหนะที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ให้ พวกเราจะมาฝึกพิเศษเตรียมตัวกันหน่อยไหมโจฮาวเอ่ยถามแต่ชินเฟิงส่ายหัวไม่หรอกไปพักผ่อนกันก่อนเถอะฉันเองก็มีธุระต้องทำด้วยตกลงงั้นเจอกันพรุ่งนี้เออเจอกันทั้งหมดลำลาและแยกย้ายกันไปชินเฟิงมุ่งไปยังสำนักงานของเติงเหนียน ในสำนักงานชินเฟิงนั่งลงบนโซฟายกชาที่เติงเหนียนเตรียมไว้ให้ขึ้นจิบ ฉันได้ยินมาว่าเมื่อเร็วๆนี้เธอเพิ่งนำกลุ่มผู้ลี้ภัยจากเมืองหานกลับมาอย่างนั้นเหรอแถมยังล่าแม่พันธุ์แมงมุมเลือดขาเหล็กได้อีก เติงเหนียนเอ่ยถาม ข่าวนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะปกปิดแม้เมืองหานจะอยู่ค่อนข้างห่างไกลแต่ยังคงใช้เครือข่ายร่วมกันตอนนี้เมืองหานตกอยู่ในกำมือศัตรูและกำลังส่งคำร้องขอผู้ใช้พลังจำนวนมากไปช่วยเหลือ ดังนั้นผลการต่อสู้ของชินเฟิงก่อนหน้านี้เลยถูกส่งต่อออกไปเป็นธรรมดา ใช่แล้วครับชินเฟิงพยักหน้าอย่างไม่คิดปิดบังเติงเหนียนถอนหายใจนี่สินะคำกล่าวที่ว่าลูกศิษย์อย่างไรสักวันหนึ่งย่อมเหนือกว่าอาจารย์ อาจารย์ใหญ่ยกย่องผมเกินไปแล้วไม่เลยเธออย่าถ่อมตัวสิมันเป็นเรื่องจริงสำหรับงานสวนล่าใบไม้ผลิปีนี้ฉันดีใจมากๆจริงๆที่เธอเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราฉันอยากให้เธอได้คะแนนดีๆก้าวขึ้นเป็นที่หนึ่งเพราะรายปีที่ผ่านมาพวกเรามักจะตกเป็นรองในการแข่งขันอยู่เสมอ ประโยคนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ พอท้ายที่สุดแล้ว สถาบันระดับสูงที่เก่งที่สุดย่อมไม่พ้นสถาบันของทางเฉิงหยาง ที่นั่นมีนักเรียนเก่งๆมากมาย กระทั่งจำนวนโรงเรียนก็ยังมากกว่าสถาบันแห่งอื่นถึงสามเท่า และด้วยปริมาณที่มหาศาล นักเรียนอัจฉริยะก็ย่อมมีมหาศาลเช่นกัน แต่ใครจะไปคาดคิดว่าในสถานชุมชนเฉิงเป่ยในปีนี้ จะมีสัตว์ประหลาดที่สามารถเหยียบย่ำอัจฉริยะเหล่านั้น จนจมดินได้ปรากฏตัวขึ้น